นพนัทไม้หอม
โอ้ยใส่ชุดสวยมากเลยอะ โอ้ย ชุดนี้มึงรู้ไหมราคาเท่าไหร่ ชุดนี้ราคา340,000ถุงเท้าคู่ละ20
โอมเอย
หล่อมาก
เอ ยจอมกษัตริย์เง เอย เมืองพม่า เสด็จออก เอยตรงเวลา เอย นี่ครานี้ เอยเสด็จออก ตรง ในครานี้
ดูการไร่ลำของพ่อเจ้า
ความสวยงามและเวทีครับ
ปู่เป็นคนสอนนะ
โอ้โห ปู่รำสวยขนาดนี้เลยเหรอปู่
ใช่
เสด็จพ่อรำสวยมากหนูอยากรำปู่
เดี๋ยวว่างๆปู่สอนให้
หนูอยากรำเหมือนแม่ด้วย
เดี๋ยวปู่สอนให้
วันนี้เสด็จ
พระเอก นพรัตน์ไม้หอมรับบทเป็นองค์พระมหากษัตริย์อธิราชราชาผู้ครองแผ่นดินณเมืองพม่า นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญารับบทเป็น องค์พระมเหสีฝ่ายขวากันที่มา นางเอกพรเพชรหน้าพินิจรับบทเป็นองค์พระมเหสีฝ่ายซ้าย เมยมณี
ไอ้หากเวนนพรัตน์ใส่แขนยาวแล้วคุณนึกถึงเมื่อตอน20 ปีที่แล้วเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เขาใส่สวย
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
ก็ยังสวยอยู่ กูกลัวค่าตัวเหลือไม่เท่าเก่า
ชุด สวยมากกว่านี้สง่ามากเลยมีเมียทีเดียวสองคนเลยเป็นไง
ไม่น่ามีแรงยกตูดได้ขนาดนี้
แข็งแรงมาก
ลงไปข้างล่างลงให้พ่อเจ้านะ
นี่ครับ ความสวยงามในเวทีช้าบ้างไว้บ้างกราบขอประทานอภัยเพื่อความสวยงามและอรรถรสในท้องเรื่อง วันนี้ อาจจะร้องรำเยอะเป็นพิเศษนะครับจากพระเอกของทำงานเพราะว่าไก่สมรสแล้ว นี่ยังตึงอยู่ชุดยังตึงอยู่หอบอีกแล้ว ตาเหลืองใช่พระคุณ
ปีนี้ลำอะไรทำไมมันไม่เหนื่อยเลย
อะไรนะไม่เหนื่อยเลย ว้ายตายแล้ว หายใจเป็นงูเห่าเลยบอกไม่เหนื่อย
บัดนี้ข้าพเจ้า อธิราช เมยมณี
นี่
พร้อมกับเจ้าดวงใจของพี่
มีเมียสองคนเลยพวกคุณเลย
เจ้าไม่ต้องเสียใจ ที่ไม่มีรัฐทายาทให้กับเสด็จพี่ เมยมณี
รับรางวัลด้วย
เพคะเจ้าพี่
อบรมสั่งสอนดูแล สายเลือดของเราให้เกิดมาเป็นคนดี
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยพระเจ้าค่ะ
มังโปวันนี้หนูไม่ไปเที่ยวเล่นซุกซนที่ไหนใช่ไหมลูก
หนูไปเล่นจนเหนื่อยแล้ว
อย่าดื้ออย่าซนนะ
พระเจ้าค่ะ
รับรางวัลด้วย
ลงไปรับรางวัลได้เท่าไหร่
หมื่นฟ้า
หมื่นกว่า นี่ไม่ได้ลงเลย
นั่นแหละแม่เขาให้ไว้เผื่อวันเผาไม่ได้ไป หยอกหยอกหยอก
โอ้ย ปีนี้เสด็จพ่อช็อตหนักมาก เดี๋ยวกระดูกเคลื่อนอีก หนูชอบจังเลย
เข้าอะไรเป็นไง
เอย ครานาพระองค์ ผู้ทรงเดช ครองเขตพม่า มาชา นาโยธา อย่าช้าพลัน จงฆ่ามัน เสียให้สิ้น มาไม่อิน
รับได้ก้าวพุทธิเจ้าค่ะ นี่ ใครเนี่ยเดี๋ยวดู บอสใหญ่ของทีมงาน ชมการลอยหน้าลอยตาเหมือนน้ำตัดแม่ประยูน วันนี้เราจะนำเสนอให้ครบเครื่องครบรถ จะเล่นให้ดึกเป็นพิเศษเพราะพรุ่งนี้เราไม่มีงาน คณะเจ้าภาพสนใจติดต่อได้ครับในภาคกลางวัน 3,500
เสด็จพ่อแล้วสวยจังเลย
เดี๋ยวถ้าเบาหวานขึ้นกูไม่เยี่ยมจริงๆนะ ช่าช่าช่า
ช่วงนี้งานเยอะเป็นธรรมดาครับ
ครับผม
หัวหน้าเราอาจจะต้องเหนื่อยบ้าง
ใช่
ใช้กำลังเยอะครับงานเยอะ เห็นว่าเดือนเมษาคืนไป10 กว่างานแล้ว
10 กว่างานครับที่คืนพวกเรามา ขอบพระคุณนะครับท่านนายกนะ เอาโรคอะไรเข้ามาในประเทศเราก็ไม่รู้
ก็กลัวหัวหน้าเราเหนื่อยกลัวหัวหน้าเราเหนื่อย
ใช่ แล้วแปลกนะพอประชาชนเป็นคนไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วอยากให้ตื่นเต้นทั้งประเทศต้องให้นายกเป็น
นายกไหน
นายก
นายก มาคมลิเก
จันโอเค
นั่นโอเค
เอาพรุ่งนี้วันอาทิตย์ทดประกันนี่ว่า นี่ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ปีหน้าติดต่อไว้แล้ว2 คืนด้วยกัน วัฒนานันท์ครับ นพรัตน์ติดหาข้าวโพดอยู่เมืองกาญ นี่ยังไม่ไปกันอีกเหรอ กูว่าไปมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะไวกว่านี้นะ
กำลังแล้ว
นี่ เล่นไวๆเดี๋ยวกูต้องไปรับจ้างขึ้นตาลอีกเลย
หนูลำด้วยนะ